สวัสดีไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณครูศศิธร วาสุวรรณ โรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคารค่ะ โรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคาร โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา สถานศึกษาพื้นที่นวัตกรรม จังหวัดศรีสะเกษ Project Approach จัดการศึกษาโดยพัฒนาผู้เรียนปฐมวัย โดยยึดหลักนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง จุดเน้นที่ แปด Kindergarten ความสำเร็จปฐมวัย โดยจัดการเรียนรู้ยึดตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และบูรณาการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และสเต็มศึกษา บูรณาการนวัตกรรมพื้นที่ บูรณาการนวัตกรรม Project Approach และ Project Integration Learning ผู้เรียนได้เรียนรู้จากเรื่องที่สนใจใคร่รู้ ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง และศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง นำเสนอผลงานของตนเองและความรู้ผ่านนิทรรศการได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ โรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคาร ผ่านการประเมินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโรงเรียนบ้านเพียมาศรัฐราชพิทยาคาร รับรางวัลชนะเลิศ The Best of Show and Share จุดเน้นที่ แปด Kindergarten ความสำเร็จปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองค่ะ ในการจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม Project Approach เราจะเห็นว่ามีสื่อที่เกิดจากการเรียนรู้ของผู้เรียน ซึ่งนักเรียนออกแบบการจัดการเรียนรู้ และผลิตผลงานด้วยตนเองเพื่อนำเสนอในนิทรรศการค่ะ อันนี้คือโปรเจกต์เรื่องปูนานนะคะ อันนี้คือโปรเจกต์เรื่องปลานิลค่ะ และก็โปรเจกต์เรื่องไก่ โปรเจกต์เรื่องไข่ และโปรเจกต์เรื่องมะพร้าวค่ะ แล้วก็จะมีการสรุปเป็นกระบวนการเรียนรู้นะคะ ในแผนพับ และก็นำเสนอผ่าน flowchart ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึง
ยกเลย ยกเลย
การเรียนรู้ของเด็กในกระบวนการเรียนรู้ที่แบ่งเป็น สาม ระยะค่ะ ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ระยะดำเนินโครงการและสรุปโครงการค่ะ สำเร็จโรงเรียนบ้านเพียมาศผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และโรงเรียนบ้านเพียมาศผ่านการประเมิน The Best of Show and Share จุดเน้นที่ แปด ชนะเลิศ Kindergarten ความสำเร็จประถมวัยระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองค่ะ
นะ